מי שרוצח חטופים לא רוצה עסקה.
חבר מסור לחברתו האהובה גיטי שחר ז"ל, שנרצחה בזרועותיו.
באיזה עולם אנו חיים, שהחברים שלי.
โยอาฟ กัลแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้โพสต์ข้อความบน X หลังจากที่มีการประกาศพบศพตัวประกัน 6 คนที่อุโมงค์ราฟาว่าสายเกินไปแล้วสำหรับผู้ที่ถูกลักพาตัวที่ถูกสังหารอย่างเลือดเย็น แต่ผู้ที่ถูกลักพาตัวซึ่งยังคงถูกกักขังโดยกลุ่มฮามาสจะต้องได้กลับบ้าน คณะรัฐมนตรีความมั่นคงและการเมืองจะต้องประชุมกันทันทีและกลับคำตัดสินใจที่ตัดสินไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้กัลแลนได้ปะทะกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและรัฐมนตรีชาตินิยมหัวรุนแรงอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับความจำเป็นในการบรรลุข้อตกลงเพื่อยุติการสู้รบในฉนวนกาซาและนำตัวประกันที่เหลือกลับประเทศ ซึ่งในการประชุมล่าสุดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมนั้น กัลแลนและเนทันยาฮูก็มีการเผชิญหน้าและปะทะกันอีกครั้งโดยกัลแลนเตือนว่าเวลาสำหรับการทำข้อตกลงตัวประกันใกล้หมดลงแล้วสำหรับการตัดสินใจดังกล่าวคือการที่คณะรัฐมนตรียังคงยืนกรานที่จะยังคงกำลังทหารเอาไว้ในฉนวนฟิลาเดลฟีซึ่งเป็นแนวชายแดนทางใต้ของฉนวนกาซาโดยเนทันยาฮูให้เหตุผลของการยังคงกำลังทหารเอาไว้ว่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กลุ่มฮามาสลักลอบขนอาวุธมาจากอียิปต์ได้ซึ่งการที่ยังคงการตัดสินใจนี้ไว้ถือเป็นอุปสรรคสำคัญประการหนึ่งต่อข้อตกลงกับกลุ่มฮามาสที่ยังคงอยู่ในขั้นตอนการเจรจาโดยคนกลางอย่างอียิปต์และกาตาร์ ขณะเดียวกันหลังจากที่เนทันยาฮูออกมากล่าวว่าการสังหารตัวประกันทั้ง 6 คนแสดงให้เห็นว่ากลุ่มฮามาสไม่สนใจที่จะหยุดยั้งการสู้รบและว่าจะประกาศกวาดล้างกลุ่มฮามาสต่อไป เลือดของพวกคุณจะไหลออกจากหัวของคุณเราจะไม่หยุดพักเราจะตามล่าพวกคุณเราจะหาจนเจอพวกคุณจะต้องถูกลงโทษอย่างสาสม ก่อนหน้าพบศพตัวประกันทั้ง 6 มีรายงานการโจมตีด้วยระเบิดของอิสราเอลและที่ผ่านมาเนทันยาฮูปฏิเสธที่จะทำข้อตกลงเจรจาหยุดยิงรวมทั้งข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวประกันเพื่อช่วยให้พวกเขาได้กลับบ้าน ทั้งนี้ก็ได้มีหลายฝ่ายออกมาแสดงพลังการเรียกร้องให้หยุดงานชัตดาวน์เศรษฐกิจประเทศเพื่อให้เนทันยาฮูหาหนทางบรรลุข้อตกลงหยุดยิงให้เร็วที่สุด เริ่มที่ยาอีลาปิดหัวหน้าฝ่ายค้านของอิสราเอลที่ได้ทำคลิปโพสต์ลง X เรียกร้องให้พลเมืองทุกคนที่หัวใจแตกสลายออกมาประท้วงบนท้องถนนเนทันยาฮูและคณะรัฐมนตรีชุดสืบสวนตัดสินใจไม่ช่วยเหลือตัวประกันตนจึงขอเรียกร้องให้หัวหน้าสหพันธ์แรงงานนายจ้างและหน่วยงานท้องถิ่นออกมาร่วมกันชัตดาวน์เศรษฐกิจ ด้านอานอนบาเดวิด ประธานสหพันธ์แรงงานแห่งอิสราเอล ก็ได้ออกแถลงการเรียกร้องให้มีการหยุดงานประท้วงทั่วประเทศ ในเช้าวันจันทร์หลังจากมีการประชุมกับตัวแทนของครอบครัวตัวประกันในกรุงเทลอาวีฟ เมืองหลวงของอิสราเอล โดยระบุว่าการละเลยต่อเศรษฐกิจต้องหยุดลง อิสราเอลต้องกลับคืนสู่วิถีปกติ เราต้องบรรลุข้อตกลง ข้อตกลงมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใด เราได้รับถุงใส่ศพแทนข้อตกลง เราต้องหยุดการทอดทิ้งตัวประกันได้แล้ว ตนได้ข้อสรุปแล้วว่า การแทรกแซงของเราเท่านั้นที่จะข่มขวัญคนที่ควรได้รับ ตั้งแต่วันนี้ วันจันทร์ที่ 2 กันยายนเวลา 6 นาฬิกา เศรษฐกิจทั้งหมดของอิสราเอลจะหยุดงานเพื่อประท้วงอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งนี้การหยุดงานดังกล่าวจะรวมถึงสนามบินเบนกูเรียน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางอากาศหลักของอิสราเอล ก็จะถูกปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเช่นกัน นอกจากนี้การหยุดงานประท้วงยังได้รับการสนับสนุนจากรอน ฮาร์ไดนายกเทศมนตรีแห่งเมืองเทลอาวีฟด้วย โดยฮาร์ไดได้โพสต์ลง X ระบุว่ารัฐบาลอิสราเอลทอดทิ้งพวกเขา แต่รัฐอิสราเอลคือพวกเรา ดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับผู้ที่ถูกลักพาตัวและครอบครัวของพวกเขา เทศบาลเมืองเทลอาวีฟจึงขอเข้าร่วมหยุดงานด้วย โดยจะอนุญาตให้พนักงานหญิงและชายทุกคนออกไปสนับสนุนต่อสู้ของครอบครัว และออกไปเดินขบวนบนท้องถนนได้ สำหรับตัวประกันทั้ง 6 คนที่เสียชีวิตอยู่ในกลุ่มตัวประกัน 250 คน ที่กลุ่มฮามาสลักพาตัวไปตั้งแต่ช่วงต้นของสงคราม จนถึงตอนนี้มีการประเมินว่ายังคงเหลือตัวประกันอีก 97 คน แต่ในจำนวนนี้อย่างน้อย 33 คนอาจจะเสียชีวิตแล้ว และล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกแถลงการณ์หลังทราบข่าวพบศพตัวประกัน 6 คนในกาซาว่ารู้สึกเสียใจและโกรธแค้นอย่างยิ่ง พร้อมกับให้คำมั่นว่าผู้นำฮามาสจะต้องชดใช้อาชญากรรมเหล่านี้ และรัฐบาลจะทำงานตลอดเวลาต่อไป เพื่อบรรลุข้อตกลงที่ทำให้ตัวประกันที่เหลือได้รับการปล่อยตัว
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ